สวัสดีจ้าเด็กๆ เราอยู่ที่สวนสัตว์เหรอเนี่ยทำไมเราสัตว์เยอะแยะมากมายเลย แต่ไม่ใช่นะ
น้ำเสร็จแล้วจ้า
เราอยู่ที่ทะเล
ตอนนี้คลิปนั้น
โอ้โห อาบน้ำให้ช้างม้าวัวควาย สิงโต มาดูทีละตัวกันเลยดีกว่า Lion สิงโต Lion สิงโต ตัวนี้สะอาดแล้วนะ ไปอาบน้ำมาแล้ว สะอาดมาก โอ้ เสียงน้องสิงโตเป็นอย่างนี้หรือเปล่า อุ้ย มันอะไรน่ะ หอยหลอดเหรอ และก็นี่ tiger เอ้ย ใช่ไหมเนี่ย ทำไมหน้ามันเหมือนแมวเลยหรือเสือชีต้าเหรอ
ชีตา
อ๋อ แล้วก็ buffalo buffalo สีเขียว buffalo ควายสีเขียวนะจ๊ะ cow วัว นั่นน้องชีต้าทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่ครับ อาบน้ำให้ควาย โอ้โห ควายไปเล่นทรายมา แล้วก็นี่ไดโนเสาร์ตัวจิ๋วก็อาบน้ำเหมือนกัน โอ้โห มาดูทีละตัวต่อกันเลยดีกว่า frog กบ frog กบ elephant ช้าง hippo hippo tiger เสือ
ชีตา
tiger เสือ sheep แกะ
รู้
sheep แกะ อันนี้อูฐ camel แล้วก็ lion สิงโต
นี่เจอพยังในง่าด้วย
เฮ้ย crocodile จระเข้ นั่นชิต้าเจออะไร หอยเหรอ เอาไม่ใช่ นั่นฟองน้ำ zebra ม้าลาย zebra ม้าลาย นี่แพนด้าหมีแพนด้าเขาว่าน่ารักจริงหรือเปล่านะ
นี่แม่ก็เจอ
เออ อันนี้นกเหรอ เจออะไรครับ
นี่หนึ่ง
ไหนไหนไหนโอ้หอยหรือเปล่า ไม่ใช่นะ โอ้ย อันนี้นกเลย นกนกโอ้โห เราปลูกต้นไม้ที่ทะเลด้วยนะ bye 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 เด็กๆ bye bye
มือกันดีไหม
อ่า อาบน้ำให้ไดโนเสาร์ต่อกันนะ bye bye